ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พามายามลอบปลานิลเหมือนเดิม ขาลง เหมือนจะมีปลาอยู่ครับ ดันๆ ลอบอยู่ นะ นี่ก็ไม่รู้จะกี่ตัว อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม อาจสิบ่หลายส่ำเมื่อวาน พอได้อยู่ได้กินแหละครับ พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง บ่หลายดอก โอ้ โอ้ เป็นปลานิลอย่างเดียวเลย โอ้โห หลายเติบอยู่พี่น้อง นะ ก็ลงอยู่ปลา ใช่ว่าจะไม่ลง เติบหนึ่งอยู่ ใช้ได้แล้วครับ พอควร อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ดูนี่ <laughs> เมื่อวานตัวเงินตัวทองเข้าไปตัวบักใหญ่มาสองตัว มีปลาเข้าบ่ มี พี่น้อง มี มีครับ มี อันแน่ ตัวไม่ใหญ่ ปลาขึ้นช่องนี้นะครับ นะ โอ้โห พอได้อยู่ครับหลังนี้ ไซส์สวยๆ ครับ ตัวนี้หน่อย ตัวหน่อยใช่ปะปลา เอา ล้าง มา โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้พี่น้อง เดี๋ยวก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆ แหละครับผม ตัวเล็กเราก็จะไม่เอานะ โอเคครับ หลังนี้ตัว <laughs> เหยื่อเข้าเมื่อวาน <laughs> หลังนี้เขาตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ ปลากดด้วย โอ้โห เพิ่งรู้ว่ามีไอ้กด ไอ้กดลง ตัวหนึ่งนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวคาบแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็สิเทปลาออกแล้วครับ ก็ประมาณเท่ากันครับ แต่ว่าหลังนี้จะไซส์เล็กลงมาหน่อย แต่ว่าผมก็จะเอา